ครับ วันนี้หมูอบโอ่ง นี่ อุ้ย ไฟลุก นี่เป็นไงครับ เดี๋ยวมาชมกันว่าพอย่างเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงนี่นะ โอ้โห น่ากินไหม ชุบหมูอบโอ่งครับ สุกแล้วหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันตอนหั่นจะกรอบแค่ไหน ลองเนื้อกรอบ
กรอบนอกนุ่มใน
ได้ไหม อื้อหือ อื้อหือ สุกไหม
สุกไหมปะ
อื้อหือแข็งเลยก็ อื้อหือ อื้อหือ
ต้องชิมโชว์ ยกจานขึ้นมา
อื้อหือ เจ๋วก็
ร้อน ร้อนเหงื่อแตก
อีกชิ้น อีกชิ้น อื้อหือ น้ำจิ้มอร่อย
กรอบปะ
กรอบ เจ๋ว
กรอบเหนียว
ร้อน อร่อย ตามไป มาลองนะครับ หัวหมูอบโอ่งกรอบ
เอ๊ะ ยัง